ฉะนั้น นี่เป็นงานแรก ของพระสิ้นคิดรู้จักพระสิ้นคิดไหม
หลวงตาสิ้นคิด จากเมืองอุบลภาคอีสาน
เออ ไม่เคยขึ้นนั่งเทศนาบนธรรมาสน์ ถ้าขึ้นแล้วมันเป็นยังไงไม่รู้เนาะ ธรรมะเนาะธรรมะ ศาสนาพุทธเราพุทธศาสนาเรานะ นะ อ่า ไม่ใช่พิธีกรรม อ่า ไม่ใช่ประเพณี อ่ะ สำหรับธรรมะนะแต่ที่เป็นประเพณีอันดีงามเนี่ยเรียกว่า ประเพณีท้องถิ่นประเพณี วัฒนธรรมอันดีงาม แต่ศาสนาพุทธไม่ใช่พิธีกรรม นะ นะ โลก นะ เพราะฉะนั้น หลวงตาเลย ไม่ค่อยมีพิธี นะหลวงตาเป็นพระป่า เป็นพระบ้านนอกอยู่แต่ป่าอยู่เขาอยู่ภูนะ อ่า เพื่อนเราก็เคยไปเยี่ยมเราเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย นั่งอยู่หน้าเนี่ย เคยไปนอนที่นั่นแล้ว นอนอยู่บนเขานะ อ่า หลวงตาใช้วิธีที่จะสนทนาธรรมทำไมถึงเรียกว่าสนทนาธรรม ธรรมะเนี่ย ถ้าเราเรียกว่าสาธยายธรรมมันมีมาก คือพูดไปตามตำราพูดไปตามบทบาทตามสคริปต์ แต่การสนทนาธรรมเนี่ย เราได้สนทนากันใครสงสัยยังไงก็ถามกัน ตอบข้อสงสัย คือเรามีส่วนร่วมในวงสนทนาแห่งธรรมนั้น มันก็เลยเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง อ่า มีคนถามหลายคนว่า นะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ศาสนาพุทธเราเนี่ย ผ่านมา สองพัน กว่าปี ก็ยังมีคนถามกันแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆฮะเห็นไหม เมื่อคืนนี้ก็มานั่งถามยันตีหนึ่งอ่ะ ตื่นเช้ามาก็ไอ้คนเดิมก็ยังมาถามต่ออีก เห็นไหม คือการถามเนี่ยมันไม่มีทางสิ้นสุดที่จะหายสงสัยได้ นะ ธรรมะเนี่ย สี่ประการที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ สี่ประการ ที่แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ทำไม่ได้หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ ประการที่สอง ความสิวิไลของธรรมะ ไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ ประการที่สามปัญญาให้กันไม่ได้ต้องฝึกฝนเอาเอง ประการที่สี่นี้สำคัญเหมือนกัน ถ้าไม่มีเหตุมีปัจจัยนะ อ่าหรือไม่มีบุญวาสนาต่อกัน ไม่มีทางที่จะเกื้อหนุนเรื่องธรรมะกันได้ เพราะฉะนั้นไม่มีการบังเอิญในโลกนั่นเอง เหมือนหลวงตาเนี่ยอยู่ๆทำไมต้องได้มานั่งพูดอยู่ตรงนี้ เนี่ยเดินทางมาจากอุบลนี่กี่กิโลอ่ะจริงไหม อ่า เพราะฉะนั้นไม่มีบังเอิญ โลกนี้ ล้วนเกิดจากกรรมที่มีความผูกพันสัมพันธ์กัน นะ อ่า อ่าอย่างปนดเนี่ย อ่ะ จริงไหมไม่รู้เป็นใครมาจากไหนอย่างเงี้ย จริงไหม พอไปเจอกันก็เฮ้ยไงเพื่อนอย่างเงี้ยจริงไหม เออ เราก็ ถ้าไปเจอหลวงตาจะเป็นอย่างนั้นพระสิ้นคิดจะเป็นอย่างนั้น นะ อ่าเราเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน
ใคร ใครให้ฉายาแก
มีอะไรพอเป็นเพื่อนกันเราก็คุยกันแบบ
แกต้องทำอะไรสักแบบ
นึกถึงพริกถึงขิง
ดูดูตัวตนแล้วน่าจะเป็นคนสนุกอยู่นะ
นะเปิดอกเปิดใจคุยกัน เห็นไหม เราละทิ้งพวกนั้นก่อน
อ่า เอาเรื่องอะ
นะ
เอาเรื่องซีเรียสไปอิงธรรมะได้แบบเนี้ย
อ่า นี่ เราวางก่อนวางสมมุตินี้ก่อน
เดี๋ยวจะไป search ดูใน Google
ค่อยคุยกันแบบเพื่อน
เจ้าค่ะ
นะบ้านก็ทำได้ อ้าว ไม่บวชก็ทำได้ นะ อ่า ทำแล้วแล้วอาจารย์องค์นั้นทำไมไม่สึกออกมาอยู่บ้านล่ะถ้าทำได้ พระพุทธเจ้ายังชี้แต่นั่นเงื้อมผานั่นป่ารกชัฏนั่นถ้ำไม่ใช่เหรอ คือการการไปอยู่ป่าอยู่ถ้ำเนี่ยมันจะเกื้อหนุนต่อกัน นะ มันจะหนุนต่อธรรมธรรมะในการปฏิบัติจริงไหม อ่าแต่ถ้าเราอยู่บ้านเนี่ย ทำได้ มันก็เป็นอีกขั้นหนึ่ง นะ ของคนธรรมดา
คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆดูย้อนหลังให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
จริงไหมการทำความดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย